สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ วันนี้บอมเบย์ก็มาหาเห็ดเด้อค่ะ <coughs> ขออภัยพี่น้องนะคะเนื่องจากว่าบอมเบย์เป็นหวัด มาหาเห็ดนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้ เจอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดโพน เห็ดโพน ตาจอง เห็ดพอเห็ดโพนดอกไงเลยนะ เออ อีพอ อือหือ เห็ดเพิง เจอแล้วพี่น้อง ดอกนึง เห็ดโพน
มันพอเฮ็ดโคลนดอกเบ้อมันว่า
ให้ล่ะ โอ้นี่ ดอกนึง
ละปอดไปเฮ็ดผลน้อยๆ ตาดัง
ดอกนี้เลือกขางเดียวไปทะเลเบิดวะ ยังกินหอมเบิดเลือกขางเดียวขอรอ
เฮ็ดแต่แป้งกินดอกข่อย อื้อหาเป็นหมู่เป็นหยัง
มากันหลายคนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มากันอยู่สี่คน เฮ็ดเผิง ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดซอยเนี่ย มาหาเห็ดซอยนี่ซอยนี่ เห็ดอิหยังน้อนี่ตาจอง <coughs> โอ้เห็ดเผิงเถานอนอองลองเลย เออเถาเบิด ต้นนี้ก็เถา แงว ฟูดอกดีมัน อันนี้ก็เห็ดเผิง เห็ดเพิ่งขาลาย เห็ดเผิงอิหยังขาดอกดำๆแม่ตาจอง อันนี้ก็คือเก็บมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยค่ะพี่น้อง เก็บมาแต่ตอนแรกๆเออเออเออ <coughs> อยู่ป่า ป่าใดวะ ป่าโพนทรายเด้อจ้ะมันนี่ ป่าโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด ตาจอง ข่อยคือ ข่อยคือไปว่าท่านหมูเนาะมื้อนี้ มึงพี่น้อง เฮ็ดมันกับปูงามงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆหักบ่มแบบบ่เอา บ่มแบ่บ่เอาเด้อจ้าเด้อจ้า เฮ็ดกับปูหลาย เฮ็ดผึ่ง สองดอก เฮ็ดผึ่ง เออ เป็นหวัดเป็นหวัด ว่าลงคอสมาร์ทแต่คออยู่บ่เซา สมาร์ทแต่คอ เฮ็ดขาวดิน เฮ็ดผึ่ง เห็ดขาวดิน เจอเห็ดโพรนหนึ่งดอก ถ้าผลมีมูบอยายจัก
ที่เขาไปเห็นเนี่ยที่เขาต้องติด
เห็ดโพนเขียว ดอกงามดีเด็ดล่ะ อิหยังยายสาว แต่ว่าแถวนี้เห็ดผึ่งมันพอแน่ได้เนาะ เห็ดโพนพี่น้อง ดอกงามๆเลย เห็ดโพน หรือว่าเห็ดไข่ เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่นี่สิบ่ค่อยหอมซ้ำเห็ดเห็ดไข่ขาว อืออีบง ตัวนี้มันเถามันขึ้นลาบ่เอาพี่น้องเอาดอกเดียวเห็ดเผิงเหลือง วูนอยู่ดักดักหมู่พุ่น ยายหนิงละเอิ้นเจ้าจะบ่ได้ยินติ เห็ดขาวดิน อู้เห็ดน้ำมันกับปูเนาะไม่ได้ดอกใหญ่ๆเนาะเบิ่ง เห็ดน้ำมันกับโปร เห็ดผึ่งดำดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่อ่ะ นั่น อือหือ พอให้เขาแปลงดอกหนึ่ง เห็ดข้าวแป้งเห็ดข้าวแป้ง เห็ดอีหยังพี่น้องคือแดงดีแท้ อ๋อเห็ดผึ่งแดง นี่ เห็ดผึ่งแดง เออ คือมีดอกเดียวพี่น้อง โอ้นี่ได้ลูกมัน ได้ลูกมัน เออผุนอีกล็อกหนึ่งอยู่ทางผุน
ไปไปเฉพาะลองหนีมันบ่
จักถามหมูเพิ่น
ใช่เฉพาะลองนี่นะลูก
เฮ็ดกี่เท่า เห็ดขี้เถ้าขาว นะ บ้านเอาเลือก
เขาป้ายเขาก็กินคือกันเลยเนาะ
อย่ามรณะ
ตะกี้เขาก็กินแต่เฮ็ดเขาป้ายเลยมึง
<laughs> ตี
เฮ็ดดำก็ทอด
จงเก็บเห็ดหยังตาจอง ไป
เฮ็ดเฮ็ดดำเฮ็ด ผึ่งดำ
อีพอตาจองจองเก็บแต่เห็ดเผิงเนาะ
แต่กูโคตรผึ่งเนาะ
โอ้คือคือคือ
เฮ็ดผึ่งมาแล้วเขาแป้งกูก็เอา
กูไล่แต่เห็ดเผิงเลยนะ
ละหมาน
อืม
เป็นละหมาน
นี่
ไปหาหมูมัน
หาเผื่อนมันเบ้งเจ้า โอ้ย เห็ดเพิงน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
เออนี่กูก็พอน้ำตาลช่องดอก
ก็มันบ่เห็นเนาะยายหนิง เห็ดโพรน
ยางในดากเขามันสิเห็นอยู่บ่
น้อยๆแน่ๆก็เก็บน้อยๆนี่แหละ เห็ดขาวดิน ว่าบ่ดอกเท้า อุ้ย เห็ดก็มีแต่กระบงเว้ย
ของแข็งของ
มันก็แท้อยู่นั่นตีคนเก็บมันตีมาสิสักก่อน หยานเนาะ
ย่านไม่ยังอยู่ดิ
หยานกระบง เห็ดขาวดิน
พอกระบงกระบองดูครับพี่น้องมาเอาเด้อนี่กระบงใส่บ่เอาเสีย
เฮ็ดอหย่างจะแส
เฮ็ดข้าวแป้ง
เฮ้เฮ็ดอี
บ่ภาษามาเฮ็ดอหย่างจะแส
เขาน้ำพวกเขาเลย
ให้เพิ่งนำเขาไปจะได้
หือว่าเฮ็ดเจ้าเนี่ย
เพิ่งขาก้นนะ
ถึงที่เจ้าเนี่ย
เนี่ยกูมาจากไกล
บ่เห็นแล้วก็ บ่เห็นแล้วบ่มันบ่ ไหนจะใครบ่เห็นไผเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยบ่ไหล
แค่นี้แหละ มันคนกระต้องแล้วมันมองออกจากกระต้องดอก
แม่นอยู่มันสน เออเออ
ดอกมันบ่พอชีวิตกระต้อง
แม่มันเห็นก็ย่าง
เจ็บแอวยื่นก่อน
เดือดว่า ไปซ่องไม่ได้เขาเรียกมาเห็น ได้ผลก็ต้อง
เออมีลูกมีเต่านั่นล่ะ
เห็ด บ่เก็บลูกมันสิเก็บหยังมันแล้ว เนาะ
กระดอกมันสานันเองตัวใดมันสมบูรณ์มันกระดอกใหญ่
เออ โอ้ยหักหมด พอเห็ดละโงกสองดอก เคยพอเห็ดละโงกสองดอกได้ยายสาว เคยพอเห็ดละโงกสองดอก เออ สวยๆงามๆเลยจ้า ข้าเล่าขาวที่น้องเส้นไว้ ฝากบอกเมียไม่ไอ้ใจแน่เด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณท่าลวงหน้าอีหลี ข้าเล่าน้องฝากเขาใจ นี่พอดอกหนึ่งนี่เฮ็ดเพลิงเฮ็ดเพลิง เห็ดอะไรยาย เห็ดบักอึ ไปทางไหนหนอบัดนี้เฮ้า เออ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  เห็ดเพิง เห็ดเพลิงเห็ดเพิง สองดอก เห็ดขี้เถ้าหนึ่งดอก บักยางงาม เฮ้ย จัก เอาตาจองดิ ผุนเนี่ยสาวอยู่ทางหน้าผุน เฮ็ดขี้เถ้า อุ๊ยหักโอ้ เฮ็ดเผิ่งดำหนึ่งดอก หา เฮ็ดขี้เถ้า สองดอก รถเฮาอยู่ไส เฮ็ดขี้เถ้า อืม ก็นั่งแล้วขามัน เห็ดขี้เถ้าเห็ดขี้เถ้า ข่อยกับพ่อคือกันแหละเฮ็ดโพนน่ะ นี่ พูน ดอกเดียว ข่อยได้ดอกบานมัน ยายหนิงมันเนาะ โอ้เห็ดโพนก็เขียวลืมๆ
ของมึงก็เขียวลุ่ม
เจ้าได้เห็ดปวกยังคือยังไงเห็ดข้าวแป้งนะ โอ้
เห็ดโพด
คือคือคือ โอ้โอ้โห เอามีดแทงตีนเจ้าของ เห็ดเพิ่ง น้ำตาลสองดอกอย่างงามเลยนะจ๊ะ เนี่ย เห็ดเผิงโอวัลตินเขาว่าพูดเนี่ยเลยเห็ดเผิงโอวัลติน